เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนบรรยากาศดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวนแต่ใกล้แหล่งความเจริญนะครับ ใกล้ห้างเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ได้บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวบนพื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งไร่สามงาน สามสิบเก้า ตารางวาเลยนะครับแปลงนี้ แล้วก็มีบ้านนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆ สามห้องนอน สองห้องน้ำ สองห้องครัวเลยนะครับ ครัวในครัวนอกครับ ห้องนอนนี่ใหญ่ทุกห้อง มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้เยอะครับ ตัวบ้านสภาพดีสะอาด ห้องโถง ห้องทานข้าวใหญ่มาก มีบ้านแม่บ้านอีกหนึ่งหลังครับ และก็บ้านน็อกดาวน์อีกหนึ่งหลัง เป็นสไตล์บ้านสวนครับ เงียบสงบร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ อยู่อาศัยแบบเป็นส่วนตัว แต่ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ ตกแต่งอย่างดีสวยหรูเหมือนรีสอร์ทเลย แต่ละห้องสวยสะอาดครับ สภาพใหม่พร้อมอยู่ได้เลยครับ พื้นที่กว้างขวาง มีพื้นที่เหลือๆ เอาไว้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงหลายหลังครับ แต่อยู่แบบกระจายกระจายนะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย ถนนใหญ่ด้านหน้า เข้าเมืองแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้เซ็นทรัล บิ๊กซี โฮมโปร โลตัส ประมาณกิโลกว่าเท่านั้นนะครับ ห่างจากสี่แยกบายพาสหนองใสเพียงแค่สิบ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ หนึ่งจุดห้า กิโล แปลงนี้อยู่อุดรธานีครับ แยกหนองใส ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เป็นพื้นที่พทบห้านะครับ สามารถซื้อขายเปลี่ยนสิทธิ์กันได้แบบไม่ผิดกฎหมายครับ เป็นแหล่งชุมชนเจริญขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ซื้อขายเปลี่ยนสิทธิ์กันได้ สามารถสอบถามข้อมูลตัวที่ดินจากอบต.จากเทศบาลได้ครับ ราคาเปิดมาที่ สี่ล้านห้าแสนบาทครับ สามารถต่อรองได้ สนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ